จังหวัดมหาสารคามจำนวนนักท่องเที่ยว 391,504 คน เป็นจังหวัดศูนย์กลางทางการศึกษา มีมหาวิทยาลัยใหญ่ที่ทำให้เมืองมีความคึกคักในแง่นักศึกษา แต่ในเชิงการท่องเที่ยวกลับไม่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่โดดเด่นระดับประเทศส่วนใหญ่เป็นแหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่น วัดและพิพิธภัณฑ์ซึ่งเหมาะกับนักท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มอีกทั้งจังหวัดไม่มีภูมิประเทศโดดเด่น เช่น ภูเขาน้ำตกหรือแม่น้ำสายใหญ่ทำให้นักเดินทางทั่วไปมักเลือกไปจังหวัดอื่นในภาคอีสานที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายกว่าจึงทำให้มหาสารคามมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อย จังหวัดปัตตานีจำนวนนักท่องเที่ยว 318,955 คน เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านวัฒนธรรมอิสลาม อาหารและธรรมชาติชายฝั่ง แต่ได้รับผลกระทบจากภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยในอดีต ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการตัดสินใจเดินทางของนักท่องเที่ยว แม้สถานการณ์ปัจจุบันจะดีขึ้นมาก แต่การรับรู้ของสาธารณะยังตามไม่ทัน นอกจากนี้เส้นทางบินและระบบขนส่งยังไม่เอื้อต่อการท่องเที่ยวเชิงมวลชน ทำให้ผู้มาเยือนส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวเฉพาะ จังหวัดยโสธรจำนวนนักท่องเที่ยว 317,017 คน มีชื่อเสียงในด้านประเพณีบั้งไฟ แต่กิจกรรมการท่องเที่ยวอื่นตลอดทั้งปีอาจยังไม่โดดเด่นพอที่จะดึงดูดผู้เดินทางจำนวนมาก เมืองโดยรวมเป็นพื้นที่ชนบทที่เรียบง่าย สถานที่ท่องเที่ยวมีลักษณะกระจายและต้องใช้เวลาเดินทางภายในจังหวัด อีกทั้งยังขาดจุดดึงดูดเชิงเศรษฐกิจและสิ่งอำนวยความสะดวกที่นักท่องเที่ยวต้องการจึงทำให้จำนวนผู้มาเยือนยังอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับจังหวัดใกล้เคียงในอีสาน จังหวัดหนองบัวลำภูจำนวนนักท่องเที่ยว 198,252 คน มีปริมาณนักท่องเที่ยวไม่มาก เนื่องจากโครงสร้างเศรษฐกิจเน้นภาคเกษตรมากกว่าการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นภูเขา ถ้ำและอุทยานธรรมชาติที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเชิงท่องเที่ยวอย่างเต็มศักยภาพอีกทั้งจังหวัดอยู่ระหว่างทางไปหนองคายและอุดรธานี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวมากกว่าทำให้หนองบัวลำภูมักถูกมองข้ามในการวางแผนการเดินทาง จังหวัดอำนาจเจริญจำนวนนักท่องเที่ยว 149,753 คน เป็นจังหวัดที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อย เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวไม่หนาแน่น แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก การเดินทางค่อนข้างไกลและไม่มีสนามบินทำให้การเข้าถึงต้องพึ่งถนนเป็นหลักจึงไม่ดึงดูดนักเดินทางทั่วไปมากเท่าจังหวัดอื่นแม้จะมีจุดเด่นอย่างพุทธอุทยานและวัดสำคัญแต่ยังขาดการประชาสัมพันธ์ที่มีพลังมากพอ